ทำระบบยังไงให้เป็นระบบเทรดที่สามารถเทรดได้สไตล์แบบชิลๆสายคนขี้เกียจเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการเทรดเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะทำงานหนักนะครับ ต้องนั่งหลังขดหลังแข็งในการเฝ้ากราฟ ต้องรอจังหวะที่จะเทรดนะครับ ต้องเฝ้าตลาดตลอดเพื่อไม่ให้พลาดจังหวะในการเข้าซื้อจังหวะในการเข้าสัญญาณที่มันเกิดขึ้นในตลาด แต่วันนี้นะครับผมจะบอกเคล็ดลับว่ามันก็มีวิธีการในการเทรดแบบง่ายๆ สบายๆ ชิลๆนะครับ ทำงานแค่วันละประมาณ 5 นาทีอย่างผมนะครับอาจจะประมาณ 5 นาที 10 นาทีเนี่ยไม่เกิน โอเค เราไปดูกันเริ่มต้น ในข้อแรกนะครับ เราจะต้องเทรดที่ time frame ใหญ่เป็นหลัก การที่เราไปเล่น time frame เล็กเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เราเครียดนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเฝ้าหน้าจอต้องเฝ้ากราฟเพื่อหาจังหวะเทรด แต่ถ้าเราดูกราฟ time frame ใหญ่ๆ อย่างเช่น time frame 4 ชั่วโมงขึ้นไป หรือว่า time frame daily ขึ้นไปเนี่ย มันจะทำให้การเทรดของเราชิลมากสบายมากนะครับ โดยที่ทำงานแค่วันละ 15 นาทีเนี่ย เราก็สามารถสร้างพอร์ตเติบโตได้แล้วนะครับ สามารถที่จะคือเพียงพอแล้วอะคือสามารถเทรดแล้ว มันสามารถที่จะมีผลตอบแทนออกมานะครับ ที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูกราฟเล็ก เพื่อหวังว่าจะเทรดได้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าการที่เราเทรดบ่อยจนเกินไปเนี่ยจะมีการเสียเรื่องของค่าคอมมิชชั่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็เจอ noise signal ค่อนข้างเยอะนะครับ แทนที่เราจะได้ตังค์หรือได้กำไรแล้วพอร์ตเติบโตนะครับกลายว่าเล่น time frame เล็กเกินไปเนี่ยกลายเป็นว่าเสียเงินหนักเข้าไปใหญ่ แต่ว่าถ้าเราเล่น time frame ใหญ่นะครับ เชื่อไหมครับว่าพอร์ตเราจะเริ่มเติบโตค่อยเป็นค่อยไป เติบโตอย่างมั่นคงกว่า แล้วก็ที่สำคัญเลยไม่เครียดนะครับ ชิลกว่าการทำงานชีวิตการทำงานเราจะสบายมากๆนะครับทำงานแค่เพียงนิดเดียวและที่เหลือก็ใช้ชีวิตตามในสิ่งที่เราชอบนะครับในงานอดิเรกที่เราสนใจที่เราชอบได้ ข้อที่2นะครับถ้าเราเริ่มต้นวิเคราะห์ time frame ใหญ่ๆได้แล้วเนี่ย ข้อที่2เนี่ยก็ให้มองหาเรื่องของเทรนด์ของทิศทางในคู่เงินที่เราดู หรือว่าในตัวหุ้นที่เราดูนะครับ ว่าทิศทางเนี่ยมีแนวโน้มจะไปทิศทางขาขึ้นหรือขาลงหรือว่าเป็น sideway นะครับ ถ้าเราสามารถจำแนกเทรนด์จำแนกสภาวะตลาดได้ใน3อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเทรนด์ในขาขึ้นแล้วโฟกัสเล่นขาขึ้น ถ้าเป็นเทรนด์ขาลงก็โฟกัส bias เล่นเฉพาะขาลง แต่ถ้าเป็นช่วงตลาดที่เป็น sideway นะครับเราก็เลือกที่จะไม่เทรดในสกุลเงินตัวนั้น หรือว่าในหุ้นตัวนั้นนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆนะก็คือเราต้องวิเคราะห์ให้ได้3 stage นี้ก่อนนะครับบน time frame ใหญ่นะครับบน time frame ใหญ่ ข้อที่3นะครับเมื่อเรารู้เทรนด์และทิศทางแล้ว เราจะเล่นได้แค่ 2 สภาวะก็คือ เทรนด์ฝั่งขาขึ้นแล้วก็เทรนด์ฝั่งขาลงถูกต้องไหมครับ เราก็จะ bias เล่น ทีนี้เนี่ยในการเล่นนะครับไม่ใช่อยู่ๆเราก็เข้า buy เข้า sell ตรงๆเลย เราจะรอให้ราคามันเกิดส่วนลดหรือว่า discount ก่อนนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเทรนด์มันเราเห็นชัดแล้วว่ามีเทรนด์เป็นขาขึ้นถูกต้องไหมครับ เราก็จะรอให้ราคานะครับย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมาสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ย่อตัวลงมาสักพักหนึ่งก่อน แล้วเราค่อยหา ที่จะจังหวะที่เข้าซื้อ buy ที่บริเวณแนวรับนะครับที่บริเวณแนวรับ ทีนี้จะซื้อยังไงค่อยว่ากัน แต่ว่าตรงเนี้ยคือหลักการที่สำคัญนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าพอเห็นเป็นเทรนขาขึ้นปั๊บแล้วเรารีบเข้าซื้อเลย อย่างนั้นเนี่ยคือติดดอยแน่ๆนะครับ อย่างนั้นติดดอยแน่ๆ แล้วก็เราได้ของที่ค่อนข้างแพงด้วย เพราะฉะนั้นนะครับจะต้องใจเย็นนิดนึงสำหรับคนที่เล่นหุ้นใหม่ๆ หรือว่าเล่น forex ใหม่ๆนะครับ จะต้องรอให้ราคาเกิดส่วนลดหรือว่าเกิด discount ลงมาก่อนนะครับ ให้ราคาเขามีการย่อตัวลงมา เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาทางเทคนิคเนี่ยเขาเรียกว่า retracement นะครับ retracement อย่าง หนังสือที่ผมเคยอ่านนะครับ ก็คืออย่างคุณเจสซี่ลิเวอร์มอร์เนี่ยก็เคยได้พูดเอาไว้ได้สอนเอาไว้นะครับ ว่ามันไม่มีทางหรอกที่เรานะครับจะสามารถที่จะซื้อหุ้น หรือว่าเก็งกำไรใน forex อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำเงินได้ทุกวันมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องของคนเสียสตินะครับ อย่างคุณเจสซี่ลิเวอร์มอร์เนี่ยก็คือเป็นเซียนหุ้นระดับโลกคนหนึ่งเลยนะครับ ก็ยังพูดไว้ว่ามันไม่สามารถที่จะทำกำไรได้ทุกวัน หรือว่าเข้าเทรดได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องรอให้จังหวะและราคาเนี่ยมันอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอดีก่อน แล้วเราจึงค่อยเข้าซื้อนะครับรอให้ราคาเกิด discount เกิดส่วนลดก่อนแล้วเราค่อยเข้าซื้อ มันจะมีโอกาสดีกว่าครับที่เราจะเข้าไปทำเงินกับมันได้ง่าย ๆ แล้วทำเงินได้คุ้มค่ากว่า นั่นคือสิ่งที่สำคัญเลยนะครับทำเงินได้คุ้มค่ากว่าอย่างเช่น คุณอาจจะเข้าปุ๊บแล้วมี stop loss แค่เพียงสั้นๆนะครับแคบๆแต่คุณสามารถที่จะกางในสัดส่วนของ RR หรือ risk to reward เนี่ยได้มากขึ้นอย่างน้อย 2-3 เท่าขึ้นไปนะทำให้การเทรดของคุณยิ่งได้เปรียบเข้าไปอีกนะครับอันนี้เป็นจุดที่สำคัญ ข้อที่ 4 นะครับ เมื่อรู้แล้วว่าราคาเกิด discount หรือว่าเกิดส่วนลดนะครับ เกิด retracement ถ้าเป็นขาขึ้นก็รอให้ย่อลงมา ถ้าเป็นขาลงนะครับก็รอให้มันย่อขึ้นนะครับรอให้ pullback ย่อขึ้นมาก่อนนะครับ และหาส่วนลดในการเทรด ทีนี้เราก็ต้องตัดสินใจหาแนวรับแนวต้านนะครับ เราจะต้องหาแนวรับต้านที่มีความแข็งแกร่ง และเป็นแนวรับแนวต้านทางจิตวิทยาของมนุษย์ทั่วไป หรือว่าของแนวรับแนวต้านที่น่าจะสถาบันการเงินเนี่ยให้ความสนใจนะครับ เราจะต้องใช้วิธีการเรื่องของการตีฟิโบนัชชีซ้อนทับหรือว่าจากการดู demand supply zone นะครับ มีหลายวิธีเลยในการหาแนวรับแนวต้านนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะใช้การตีฟิโบนัชชีซ้อนทับนะครับ ของผมเนี่ยก็จะได้ไอดอลในการตีฟิโบนัชชีเนี่ยมาจากโจดินาโปลีนะครับ โจดินาโปลีก็จะใช้สไตล์แบบ confluent Fibonacci confluent นะครับจริงๆผมก็มีหลายเทคนิคนะ มีหลายคนที่สอนนะครับ แต่จริงๆคนที่ผมเริ่มต้นเรียนแล้วเป็นแบบอย่างเนี่ยก็คือโจดินาโปลีนะครับ ก็คือเป็น Fibonacci confluent คือการใช้ Fibonacci ซ้อนทับกัน เพื่อดูว่าเลเวลของ Fibo ตรงไหนเนี่ยที่มันซ้อนทับกันแล้วมีโอกาสกลับตัวสูง และเป็นจิตวิทยาด้วยนะครับ เป็นแนวรับต้านทางจิตวิทยา ถ้าแนวนั้นเนี่ยมีโอกาสกลับตัวสูงเนี่ยผมจะ pending ราคารอเอาไว้เลยนะครับอันนั้นก็จะจบข้อที่ 4 นะครับ จบข้อที่ 4 ข้อที่ 4 คือหาแนวต้านผมให้guideline ไว้ประมาณนี้ ส่วนข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 ระบบเทรดของเรานะครับ ระบบเทรดของเราไม่ควรที่จะเป็นระบบเทรดที่ จะต้องเข้าซื้อขายด้วยมือเราที่เราจะต้องจ้องต้องเฝ้ามันนะครับ เราควร set up ระบบของเราให้เป็นแบบ pending order นะครับ หรือว่าตั้ง order รอไว้ได้ การตั้ง order รอไว้อย่างเช่น pending order นะครับ buy limit sell limit buy stop sell stop มันคืออะไรเพื่อนๆจะต้องไปหาข้อมูลมาเลยนะครับ ใน order function พวกนี้มันมีอยู่ใน MT4 หรือว่าโปรแกรมเทรดแทบจะทุกโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ เราหาเครื่องมือนี้เอาไว้เพื่อใช้ในการ setting จุดเข้าของเรานะครับ เราจะได้ไม่ต้องเฝ้ากราฟ แต่ถ้าระบบของท่านนะครับ เป็นการหาจุดเข้าที่มันจะต้องเกิดเส้นอย่างเช่น moving average ตัดกัน หรือว่า oscillator จะต้องขึ้นไปอยู่เหนือ 80 แล้วก็ตัดลงมาอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ระบบตรงนี้เอาไปเขียน EA นะครับ เอาไปให้นักเขียน EA ไปจ้างเขาก็ได้ หรือสมัยนี้มันเขียนง่ายนะครับ มันเขียนง่ายขึ้นสามารถเขียน EA ขึ้นมา แล้วก็เอามาใช้กับแนวต้านที่เพื่อนๆมีก็ได้นะครับ เอามาใช้กับหลักการที่ผมบอกไปใน 4 ข้อที่ผมพูดไปตอนแรก อันนี้เป็นข้อที่ 5 และมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลว่าเราจะตัดสินใจเข้า buy เข้า sell ที่บริเวณใดนะครับให้ใช้ EA หรือว่าใช้ระบบเทรดที่เป็น pending order นะครับ อย่างผมเนี่ยก็เป็น simple เลยง่ายๆ คือจะใช้เป็น pending order เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าไอ้วิชาที่ผมมีเนี่ยก็เป็นจุดเข้าที่มันมีความแม่นยำสูงอยู่แล้วนะครับ ใช้ Fibonacci Confluence การซ้อนทับกันหลาย ๆ แบบนะครับ แล้วก็เรื่องของการดูdivergence ด้วยนะครับส่วนถ้าใครนะครับสนใจผมแนะนำนะครับในคอร์สเรียนของผมที่สามารถที่จะเทรดได้แบบสไตล์คนขี้เกียจเลยนะครับ คอร์สเรียนเนี่ยมีชื่อว่า Elite Level นะครับ Advanced Swing Trade Master นะครับ Advanced Swing Trade Master ถ้าใครสนใจที่จะสร้างพอร์ตเติบโตสไตล์แบบคนขี้เกียจสไตล์แบบสายชิลนะครับ ไม่ต้องดูกราฟมากเนี่ย ผมแนะนำเป็นคอร์สเรียนนี้นะครับ แล้วก็มีรีวิวนักเรียนที่ประสบความสำเร็จ เอาวิชาเนี่ยไปสามารถหาเงินได้เยอะแยะมากมายนะครับทัก inbox เข้ามาในเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ด้วยเฉพาะคนที่เห็นวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ